เทศบาลตำบลท่ายาง เมืองน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการที่ดี บนพื้นฐานการมีส่วนร่วม เทศบาลตำบลท่ายาง เป็นเทศบาลตำบลขนาดเล็ก ได้รับการยกฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบล ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พ.ศ. 2552 เทศบาลตำบลท่ายาง มีพื้นที่ 4.01 ตารางกิโลเมตร เขตการปกครองประกอบด้วย 7 ชุมชน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย การบริหารงานเทศบาลตำบลท่ายาง ปัจจุบัน นายชัยทิศักดิ์อำลอย นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง นางสาวนุจรีช่วยคุ้ม รองนายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง นายทวีเพชรด้วง รองนายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง นายไพบูลย์พัฒน์ศรีเรือง เลขานุการนายก นายเฉลิมศักดิ์แก้วกำยาน ที่ปรึกษานายก สภาเทศบาลตำบลท่ายางประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่ายางจำนวน 11 ท่าน จ่าเอกเวชยันต์หนูรักษา ปลัดเทศบาลตำบลท่ายาง และหัวหน้าส่วนราชการในการร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานของเทศบาลตำบลท่ายาง ประกอบด้วย กองคลัง กองช่าง สำนักปลัด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา กองสวัสดิการ เทศบาลตำบลท่ายาง มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาท้องถิ่น เน้นการบูรณาการแบบมีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมกันสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ส่งเสริมและสนับสนุน ให้เป็นเมืองที่มีความอยู่ดี คนมีสุข มีการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารจัดการที่ดีของเทศบาล ที่มีเป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน องค์ประกอบที่ 1 เมืองอยู่ดี เทศบาลตำบลท่ายาง มีการกำหนดทิศทางการใช้ประโยชน์ที่ดินตามบริบทของเมือง โดยร่วมกับโยธาธิการผังเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ใกล้เคียง ดำเนินการวางแผนจัดทำผังเมืองรวมชุมชน เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ การใช้ประโยชน์ที่ดิน การคมนาคม การขนส่ง และการสาธารณูปโภค ด้านการพัฒนาเมืองและชุมชนให้เป็นไปตามผังเมืองรวม ระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลตำบลท่ายาง มีการบังคับใช้ประโยชน์ที่ดิน ให้เป็นไปตามผังเมืองรวมที่กำหนด ซึ่งมีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับการบริการสาธารณะ สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน ด้านการจราจร ด้านถนน ทางเท้า และที่ทางสาธารณะ ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมและเหมาะสมกับผู้ใช้ประโยชน์ เทศบาลตำบลท่ายางดำเนินการปรับปรุงถนน รางระบายน้ำให้ได้ตามมาตรฐาน มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าสาธารณะ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีสถานที่ออกกำลังกายที่เหมาะสมเพียงพอและปลอดภัยในชุมชน ด้านการยกระดับคุณภาพชีวิตสำหรับผู้มีรายได้น้อย ผู้ด้อยโอกาส โดยร่วมกับสำนักงานสังคมสงเคราะห์ ความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช และภาคีเครือข่ายในการให้ความช่วยเหลือ การเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ ส่งผลให้ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส ได้รับการปรับปรุงด้านที่อยู่อาศัย การฝึกอบรม การตรวจสุขภาพ ทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้านการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเทศบาลตำบลท่ายางมุ่งเน้นให้ประชาชนในท้องถิ่น สามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีทักษะในอาชีพต่างๆ สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน เพื่อความอยู่ดีมีสุขของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ด้านการจัดการภัยพิบัติและสาธารณภัย โดยบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน มีการฝึกทบทวนและเสริมสร้างศักยภาพให้แก่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งการควบคุมโรคระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการลงพื้นที่ควบคุมการระบาดของโรคในชุมชน การจัดทำหน้ากากอนามัย การให้ความรู้ในการป้องกันตนเอง ทั้งในเขตเทศบาลตำบลท่ายางอย่างเคร่งครัด ด้านการป้องกันและดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เทศบาลตำบลท่ายางมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 28 จุด โดยบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการป้องกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ช่วงเทศกาลที่สำคัญ ได้แก่ ช่วงเทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ องค์ประกอบที่ 2 คนมีสุข เทศบาลตำบลท่ายาง มีการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของคนในชุมชน โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนมีการเสริมสร้างสุขภาพ มีการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคพิษสุนัขบ้า โดยบูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข โรงเรียนและภาคีเครือข่าย พร้อมดำเนินโครงการผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลท่ายาง หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่และชุมชน ด้านการคุ้มครองสุขภาพอนามัย เทศบาลตำบลท่ายาง มีการคุ้มครองสุขภาพอนามัย และผู้บริโภคให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยจัดอบรมผู้ประกอบการค้า ร้านอาหาร แผงลอย เพื่อยกระดับมาตรฐานแผงลอย โดยเทศบาลตำบลท่ายาง ได้ผ่านการประเมินระดับพื้นฐาน การจัดการสุขาภิบาลในที่ทางสาธารณะ จากระบบอนามัยสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งการคุ้มครองสุขภาพอนามัยด้านการควบคุมโรคระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการลงพื้นที่ควบคุมดูแลการระบาดของโรคในชุมชน การจัดทำหน้ากากอนามัย การให้ความรู้ในการป้องกันตนเอง ด้านการส่งเสริมการศึกษาอย่างหลากหลาย เทศบาลตำบลท่ายาง มีการส่งเสริมการศึกษาอย่างหลากหลายและเท่าเทียมกัน มีการจัดกิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อสร้างศูนย์รวมของครอบครัว เกิดสายใยรักแห่งครอบครัว ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก โดยให้เด็กเรียนรู้จากช่องทางต่างๆ นอกเหนือจากการสอน การได้สัมผัสของจริง ให้เด็กมีพัฒนาการในทุกๆด้าน ส่งเสริมคุณลักษณะ ให้นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง มีการปลูกผักปลอดสารพิษ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ให้นักเรียนตามศักยภาพที่โดดเด่น เทศบาลตำบลท่ายาง มีการจัดสวัสดิการที่ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน โดยสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลตำบลท่ายาง ที่ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีหลักประกันที่มั่นคง ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต มีแนวทางในการดำเนินงานส่งเสริมความเข้มแข็งของเด็ก เยาวชน สตรี ครอบครัว เพื่อส่งเสริมด้านสังคมสงเคราะห์ ผู้สูงอายุคนพิการ และสนับสนุนสุขภาพอนามัยและการบริการสาธารณสุข การป้องกันและแก้ไขปัญหาสุราบุหรี่ยาเสพติดและอบายมุข เทศบาลตำบลท่ายางได้ดำเนินการจัดกิจกรรม To be Number One ในชุมชนและโรงเรียน โดยจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียนประชาชน เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดวิธีการป้องกัน ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนและสถานศึกษาได้ การส่งเสริมความสัมพันธ์และสมาชิกในครอบครัว เทศบาลตำบลท่ายาง มีการรณรงค์ป้องกันแก้ไขความรุนแรงต่อเด็ก สตรี บุคคลในครอบครัว มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาครอบครัวในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง การอบรมให้ความรู้ การสานสัมพันธ์ของคนในครอบครัว รวมทั้งการต่อต้านยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรี และบุคคลในครอบครัว การส่งเสริมกิจกรรมทางสังคม เทศบาลตำบลท่ายาง จัดโครงการเทศบาลพบประชาชน เพื่อการบริการพัฒนาที่เข้าถึงประชาชน ในรูปแบบการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวก ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างรวดเร็ว และสามารถแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นได้ การพิทักษ์สิทธิของเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส เทศบาลตำบลท่ายาง จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ในการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานสำหรับผู้สูงอายุ การดูแลสุขภาพอนามัย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมอาชีพให้ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน การมอบเงินสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส การเยี่ยมบ้าน และเครื่องยังชีพให้ผู้สูงอายุ การอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เทศบาลตำบลท่ายาง มีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ โดยจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ส่งเสริมสถาบันครอบครัว การจัดประเพณีทำบุญวันศาสตร์เดือน10ซึ่งเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ภาคใต้ เป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชน ระลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว องค์ประกอบที่ 3 สิ่งแวดล้อมยั่งยืน เทศบาลตำบลท่ายาง มีการดูแลและใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพให้คงไว้ซึ่งระบบนิเวศที่ดี มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมสร้างเครือข่ายในการทำงาน กิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลา เพื่อร่วมอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำ มีการแต่งตั้งชมรมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ มีกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์กำจัดวัชพืช ที่กีดขวางลำห้วยคูคลอง โดยร่วมกับเครือข่ายสิ่งแวดล้อม นำไปสู่แนวทางการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน ด้านการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนอย่างครบวงจรและเหมาะสม เทศบาลตำบลท่ายาง มีการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน มีการตระหนักถึงปัญหาขยะ และมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง โดยใช้หลัก 3RS คือการใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ ตลอดจนการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ การแยกขยะอันตราย เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี นอกจากนี้ เทศบาลตำบลท่ายาง ได้รับรางวัลชุมชนต้นแบบชนะเลิศ ในการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ด้านการจัดการน้ำเสียหรือมลพิษทางอากาศอย่างเหมาะสม เทศบาลตำบลท่ายาง ได้ดำเนินการออกเทศบัญญัติ เรื่องการจัดตั้งบ่อดักไขมัน บำบัดน้ำเสียในอาคาร พ.ศ. 2556 เพื่อให้ผู้ครอบครองอาคารที่มีการสร้างใหม่ ดำเนินการติดตั้งบ่อดักไขมันในอาคารก่อนเข้าอยู่อาศัย และเทศบาลตำบลท่ายาง ได้มีการล้างท่อระบายน้ำเป็นประจำ เพื่อลดกากของเสียและคราบน้ำมันในการระบายน้ำ นอกจากนี้ยังมีการออกมาตรการห้ามเผาในที่โล่งแจ้งในชุมชน ด้านการพัฒนาพื้นที่สีเขียวให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ดำเนินการโครงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการปรับปรุงภูมิทัศน์ในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง เพื่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ด้านการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองให้สวยงาม และสอดคล้องกับสภาพเมือง เนื่องจากเทศบาลตำบลท่ายาง เป็นศูนย์รวมของหน่วยงานราชการ ตลาด ย่านเศรษฐกิจต่างๆ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและเกษตรกรรม ทำให้ไม่มีพื้นที่สาธารณะ เทศบาลตำบลท่ายางจึงได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเกาะกลางถนน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและก่อให้เกิดความสวยงาม จนได้รับรางวัลโครงการนำร่องถนนสวยต้นแบบ ด้านการส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลท่ายางดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดนโยบายลดและเลิกการใช้ถุงพลาสติก งดการใช้โฟม เพื่อให้บุคลากรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ผู้ประกอบการในตลาดร้านค้า ในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง ให้หันมาใช้ถุงผ้าใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อการมีสุขภาพที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ด้านการส่งเสริมการใช้พลังงานและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เทศบาลตำบลท่ายางมีนโยบายประหยัดพลังงานและน้ำ และสร้างทัศนียภาพที่ดีร่วมกัน โดยส่งเสริมการใช้น้ำและพลังงานอย่างประหยัด ทั้งนี้เทศบาลตำบลท่ายางได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆภายในเขตเทศบาลตำบลท่ายางเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน องค์ประกอบที่ 4 เทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี เทศบาลตำบลท่ายางมีการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนา 5 ด้าน ครอบคลุมทุกการพัฒนา เชื่อมโยงทุกภารกิจ ดังนี้ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคม 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ 5. ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีกระบวนการในการจัดทำแผน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้และความเชี่ยวชาญในงานที่รับผิดชอบ เทศบาลตำบลท่ายาง จัดทำแผนพัฒนาบุคคล จัดส่งบุคคลเข้าร่วมอบรมและสัมมนา เพื่อรับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่รับผิดชอบ และโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่น ด้านการเสริมสร้างองค์กรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เทศบาลตำบลท่ายางได้จัดองค์กรในหลาย ๆ ด้าน เช่น การให้ความรู้ด้านข้อมูลข่าวสารทางราชการ การจัดทำแผนพับ การถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับ เพื่อให้บุคลากรในองค์กร สามารถเข้าถึงความรู้และพัฒนาตนเอง รวมทั้งการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านการสนับสนุนให้เกิดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในการทำงานที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตที่ดี เทศบาลตำบลท่ายางได้ส่งเสริมให้บุคลากรใช้กิจกรรม 5 ส ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมทุกวันพุธของแต่ละสัปดาห์ มีการจัดสภาพแวดล้อมขององค์กรให้เอื้อต่อการปฏิบัติงาน ให้มีความสะอาดปลอดภัย สร้างจิตสำนึกในการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยตนเอง ด้านการส่งเสริมให้ผู้บริหารและบุคลากร มีคุณธรรมจริยธรรมในการบริหารและทำงานตามมาตรฐาน เทศบาลตำบลท่ายาง ได้ดำเนินการนำหลักเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับจริยธรรมของข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างประจำ นำมาใช้กำหนดนโยบายคุณธรรมและความโปร่งใส เพื่อเป็นมาตรฐานแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ด้วยการบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์และสุจริต กระบวนการตอบสนองต่อการให้บริการ เทศบาลตำบลท่ายาง มีการบริการจัดการข้อร้องเรียนของประชาชนอย่างครบถ้วนและเป็นระบบ โดยจัดให้มีช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย เช่น ทางโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ของเทศบาล ด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและผลงานของเทศบาล เทศบาลตำบลท่ายาง ได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารของเทศบาล มีช่องทางสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เช่น บอร์ดประชาสัมพันธ์ สื่อออนไลน์ ได้แก่เว็บไซต์เทศบาล เฟซบุ๊ก ไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์ ด้านการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น เทศบาลตำบลท่ายาง ได้มีการบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต มีการบูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในการให้ความช่วยเหลือผู้พิการผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ สำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการร่วมกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนทางอาชีพ ด้านการจัดระเบียบชุมชน ร่วมมือกับอำเภอทุ่งใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งใหญ่ ร่วมจัดระเบียบชุมชนในเทศบาลตำบลท่ายาง ด้านศิลปวัฒนธรรม ร่วมกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ในการจัดงานประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญในเขตเทศบาล ด้านส่งเสริมสุขภาพ ร่วมงานกับโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ อาสาสมัครสาธารณสุข ในการร่วมกันตรวจสุขภาพคัดกรองประชากรในพื้นที่ ด้านการจัดเก็บรายได้ให้เป็นไปตามเป้าหมาย การลดรายจ่ายหรือพยายามหารายได้อื่น เทศบาลตำบลท่ายาง มีการจัดทำแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน ทำให้มีข้อมูลรายละเอียดสำหรับการจัดเก็บภาษี และค่าธรรมเนียมอย่างสมบูรณ์ สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเร่งรัดได้อย่างถูกต้อง ความพยายามในการใช้จ่ายเงินงบประมาณให้เป็นไปตามที่คาดการณ์และมีเหตุอันควรในการโอนเงินงบประมาณเทศบาล เทศบาลมีความพยายามที่จะใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีที่ตั้งไว้ โดยพยายามหลีกเลี่ยงการโอนเงินให้มากที่สุด แต่เนื่องจากรายได้ของเทศบาลค่อนข้างน้อย ส่งผลให้งบประมาณบางรายการที่ตั้งไว้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย จึงมีความจำเป็นในการโอนเงินงบประมาณ นวัตกรรมการพัฒนาเมือง การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสังคม ภายใต้กรอบแนวคิด ร่วมแรงร่วมใจ ผู้สูงวัยกายใจเบิกบาน โรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นโดยเทศบาลตำบลท่ายาง ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของผู้สูงอายุ สามารถนำพลังเหล่านั้นมาสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนมากมาย ภายใต้กรอบแนวคิด โรงเรียนนี้ไม่มีแก่ โดยเทศบาลตำบลท่ายางได้ดำเนินการเปิดรับผู้สูงอายุในพื้นที่รุ่นที่ 1 พร้อมร่วมกันกำหนดหลักสูตร จัดทำแผนการเรียนการสอน ประกอบไปด้วยรายวิชาต่างๆ ที่เน้นการมีส่วนร่วม การทดสอบสภาพจิตใจ การจัดกิจกรรมกลุ่ม การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเบื้องต้น กิจกรรมบริหารกล้ามเนื้อ การบริหารสมองไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ การเล่นเกมต่างๆ ที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุ รวมถึงการลงมือปฏิบัติในการฝึกอาชีพ การหารายได้เสริมให้แก่นักเรียนผู้สูงอายุ โดยไม่เน้นการเรียนการสอนเชิงวิชาการ แต่จะให้ความสำคัญในการสร้างความสุขและเสียงหัวเราะเป็นสำคัญ เป็นปรัชญาชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 38 รายในรุ่นที่ 1 ผลสำเร็จ กลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่ายาง เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง และมีบทบาทในการจัดตั้งกลุ่มพัฒนาเศรษฐกิจ ฝึกอาชีพต่อยอดให้เป็นผู้สูงอายุที่ว่างงาน และทำกิจกรรมต่างๆ เกิดเป็นสายใยรักแห่งครอบครัว ไม่มีคำว่าเงียบเหงาในสังคมผู้สูงอายุชาวท่ายางอีกต่อไป และสามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพต่อยอดทางความคิด กลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุมีความเข้มแข็ง ได้ก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการรวมตัวกันในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นในวัยแรกแย้มอีกครั้ง